สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องราวบางอย่างที่อาจทำให้หลายคนโกรธเคือง แต่ว่าสำคัญมาก คุณเคยคิดไหมว่ายาฆ่าเชื้อคือยาแก้อักเสบ วันนี้ผมจะมาคลายความเข้าใจผิดกันครับ แล้วทำไมผมถึงยอมถูกเกลียด เพราะไม่ขายยาให้ มาดูกันเลยครับ หลายคนคิดว่ายาฆ่าเชื้อเป็นยาที่ช่วยแก้อาการอักเสบได้ แต่ความจริงแล้ว ยาฆ่าเชื้อหรือที่เรียกกันว่า antibiotic มีไว้สำหรับฆ่าเชื้อแบคทีเรียเท่านั้น ดังนั้น หากคุณมาร้านยาด้วยอาการปวดหัว ปวดหลัง หรือปวดฟัน หรือมีอาการอักเสบอื่นๆ โดยไม่รู้ว่ามีเชื้อแบคทีเรียอยู่หรือไม่ ยาฆ่าเชื้อก็ไม่ช่วยอะไรเลยครับ ผมเจอหลายคนที่มาขอซื้อยาฆ่าเชื้อด้วยอาการเหล่านี้ แต่พอผมอธิบายว่าทำไมไม่ควรใช้ ก็เกิดความไม่พอใจขึ้น แต่ผมอยากให้คุณเข้าใจนะ ว่าสิ่งที่ผมทำคือดูแลสุขภาพของคุณจริงๆ ยาฆ่าเชื้อมีไว้ใช้สำหรับการติดเชื้อแบคทีเรียเท่านั้น การใช้ยาฆ่าเชื้อโดยไม่จำเป็น จะทำให้แบคทีเรียดื้อยา แล้วจะทำให้การรักษายากขึ้นในอนาคต นอกจากนี้ยังมีผลข้างเคียงที่ไม่คุ้มค่าเมื่อใช้ยาอย่างไม่จำเป็น ดังนั้นหากคุณมีอาการปวดหลังปวดฟัน หรือว่าปวดกล้ามเนื้อ กรุณาปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อน เพื่อหาวิธีรักษาที่เหมาะสมครับ อย่าลืมนะครับ ยาฆ่าเชื้อไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกการอักเสบ และการใช้ยาไม่ถูกต้อง จะทำให้เกิดปัญหารุนแรงได้ในอนาคต หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้น และหากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะถามนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ